สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทุกๆท่าน เปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกัน ผู้ที่เกิดราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกันครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตัวผมเองจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันครับก่อนที่เราจะไปทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาของท่าน ในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม และก็ปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เรามาดูไพ่ในเซตนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่ามีไพ่ใบใดที่เป็นไฮไลท์ใบสำคัญ ที่จะส่งผลโดยตรงต่อผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างครับ มีไพ่ใบนี้ครับผม นี่คือไพ่เจ็ดเหรียญ สัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันพอเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ตัวท่านเองก็มีฐานะความมั่นคงพอสมควรนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นเก็บหอมรอมริบมาจนถึงเวลานี้ บางท่านนั้นอาจจะได้เปลี่ยนงานนั่นเองนะครับ จากการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา ก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจค้าขายของตัวเอง ก็เอาเงินส่วนนี้แหละไปลงทุน บอกก่อนนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นตัวท่านเองมีบุญวาสนาพอที่จะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะครับ ถามว่ามีไพ่ใบนี้ และนอกจากนั้นยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี คือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นเป็นไพ่มหาเศรษฐีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้นต้องบอกว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับดวงการเงินของท่านนั้นจะดีมากๆตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะครับผมจากการทำมาหากินจากการค้าการขายจากการงานของท่านจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับในช่วงของต้นปีในช่วงของต้นเดือนมกราคมนั่นเองครับบอกได้เลยนะฮะว่าถ้ามีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญแล้วแล้วก็ดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะเฮงและก็ปังมากๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าดวงชะตาของตัวท่านเองนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยให้กับท่านนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็จะปลอดภัยอริศัตรูคนที่คิดร้ายคนที่คิดไม่ดีกับท่านก็จะแพ้พ่ายแพ้ภัยตัวเองในที่สุดนั่นเองนะครับขอเพียงแต่ว่าให้ตัวท่านนั้นมีโอกาสนะฮะไปทำบุญไหว้พระไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับน่าสนใจใช่ไหมครับผมผู้ที่เกิดราศีกันถ้าหากว่าสนใจแล้วเราก็โปรดชมคลิปนี้ให้จบคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะครับซึ่งเป็นจุด center หรือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ นี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมนั้นตัวท่านเองอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องหยุดนิ่งนั่นเองนะครับระลึกนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาการกระทำต่างๆในอดีตวิเคราะห์แยกแยะถึงความถูกต้องสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะครับวางแผนการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบปลีกตัวจากสังคมสักระยะหนึ่งอยู่ตัวคนเดียวแบบเงียบๆนิ่งๆนะครับถึงเวลาแห่งการตัดสินใจในชีวิตที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสมีส่วนผันแปรในชีวิตของตัวท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าเลือกเดินทางดีก็ดีไปถ้าเลือกเดินทางร้ายก็ถือว่าเป็นจุดหักเหที่ยากจะแก้คืนนั่นเองตัวท่านเองนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าในชีวิตที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นได้เจอได้เจอกับทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขดีหรือว่าร้ายณจุดนี้นะครับผมตัวท่านเองนั้นกำลังสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าในที่สุดตัวท่านเองนั้นก็จะค้นพบว่ายังมีอีกหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างที่ตัวท่านเองนั้นจะต้องเรียนรู้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่เคยสนใจมาก่อนเช่นเรื่องของปรัชญาชีวิตการแสวงหาสัจธรรมเรียนรู้ธรรมแล้วก็ศึกษาศาสนาเรียนรู้การทำสมาธิเป็นช่วงเวลาที่จะควรอยู่คนเดียวใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวความสงบจะทำให้จิตใจของท่านนั้นมีพลังอันแข็งแกร่งขึ้นไม่ต้องกลัวว่าตัวท่านเองนั้นจะหลุดออกจากวงโคจรของสังคมมนุษย์หรอกนะครับนี่เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งที่ควรจะปลีกวิเวกนั่นแหละนะครับดีที่สุดนั่นเองนะครับ บางกรณีนะครับผมไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าตัวท่านเองนั้นได้พบกับครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความรู้มีญาณในระดับสูงกว่าตัวท่านเองนะครับมาช่วยชี้แนะแนวทางที่ถูกที่ควรแก่ตัวท่านตัวท่านเองควรที่จะฟังคำแนะนำเพราะว่ามันจะมีความสำคัญต่อชีวิตของท่านอย่างมากเลยทีเดียวเหมือนมีคนมาชี้ทางประเสริฐแก่ตัวท่านเอง และเมื่อไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีปรากฏขึ้นเป็นสัญญาณเตือนว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะกระทำการสิ่งใดโดยไม่ยั้งคิดใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งซึ่งไม่ได้เกิดผลดีเลยนะครับความหมายอีกในหนึ่งก็คือจงทำจิตใจให้หนักแน่นมั่นคงมีความอดทนอดกลั้นต่ออริศัตรูหรือว่าคนที่คอยมายั่วยุให้ตัวท่านเองนั้นเกิดโทสะจงใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาดำเนินการทุกอย่างด้วยความรอบคอบสุขุมมีเหตุมีผลใจเย็นๆปล่อยให้เวลาคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างความเงียบความนิ่งสงบจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดราศีกันเมื่อมีไพ่ The Hermit มาปรากฏอยู่ตรงนี้ก็บ่งบอกว่าในช่วงเริ่มต้นการงานของท่านนะครับผมในช่วงปักแรกของปีนั้นอาจจะยังไม่เข้มข้นอาจจะยังไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ก็จะมีผลสำคัญต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันด้วยเช่นกันนะครับนี่คือไพ่ Judgment นั่นเองนะฮะไพ่ Judgment นี่นะครับถ้าหากว่าท่านดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นจะเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นคนที่ยืนขึ้นจากโลงศพนั่นเองนะครับเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองคล้ายๆกับไพ่ใบที่ผ่านมานะครับว่าบางทีบางท่านในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะเริ่มปรับตัวปรับใจปรับแนวคิดใหม่ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆจากคนที่เคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานานตัวท่านเองนะครับผมมีโอกาสที่จะได้เริ่มธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีอย่างแน่นอนขอให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาใจใส่อย่างเต็มที่แล้วจะประสบความสำเร็จดั่งใจหวังนั่นเองนะครับไพ่ Judgment นั้นยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันนี่นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับสิ่งที่ท่านตั้งใจมากๆมักจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปด้วยความไม่มั่นใจกลับประสบความสำเร็จซะงั้นนะครับผมฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่ท่านมั่นใจมากๆก็ควรที่จะมีการเผื่อใจเอาไว้บ้างคือเผื่อเหลือเผื่อขาดนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงผมมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้ากันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับบางท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงวันหยุดยาวช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้มีโอกาสไปทำบุญตักบาตรที่วัดนะครับได้มีโอกาสไปฟังเทศน์ฟังธรรมได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีในลักษณะแบบนี้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลกับผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองนะครับ บางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้นอาจจะไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาในลักษณะแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะครับธุรกิจการค้าการขายสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันที่จะดีมากๆในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์นะครับผมอย่างเช่นบางท่านนั้นขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายบางท่านให้เช่าวัตถุมงคลนะครับมีแผงพระให้เช่าพระให้เช่าวัตถุมงคลต่างๆถ้าหากว่าเป็นธุรกิจการค้าด้านนี้จะดีมากๆต่อผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Hierophant นี้ยังหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาด้วยนะครับผู้ที่เกิดราศีกันท่านใดที่ต้องการอยากจะศึกษาต่อนะครับบางทีบางท่านนั้นจบปริญญาตรีแล้วต้องการอยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศตัวท่านเองก็จะได้ไปศึกษาต่อดังที่ตัวท่านหวังไว้นั่นเองนะครับหรือบางทีบางท่านที่ยื่นขอเกี่ยวกับทางด้านของทุนการศึกษาตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The Hierophant ยังหมายถึงว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันถ้าหากว่ามีปัญหามีข้อติดขัดอะไรก็ตามแต่นะครับผมให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ปรึกษาคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าท่านนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาที่ไพ่ The Moon กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนะฮะไพ่ The Moon นั้นเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสภาพจิตใจของท่านบางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้นอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันติดอยู่ในใจค้างคาอยู่ในใจของท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่มันผ่านมานานแล้วหากว่าเป็นในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับขอให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นปล่อยวางนะครับผมและที่สำคัญให้คิดเสียว่าอดีตนั้นมันได้ผ่านไปแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรได้นะครับอนาคตยังมาไม่ถึงให้อยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับแล้วท่านจะพบว่าท่านจะมีความสุขขึ้นนะครับดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับไพ่ The Moon นี่นะครับก็บ่งบอกว่าการงานบางสิ่งบางอย่างของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมตัวท่านเองนั้นไม่ต้องออกหน้าก็ได้นะครับผมอยู่เบื้องหลังก็ได้นะฮะให้คนอื่นเขาออกหน้าแทน ไพ่ The Moon นั้นจะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงเบื้องหลังวงการโฆษณาในลักษณะแบบนี้นะครับผมอย่างเช่นบางท่านนั้นเป็นผู้กำกับเป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์เป็นนักแต่งเพลงเป็นคนที่เขียนนวนิยายหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์ต่างๆพวกนี้นะครับผมคนที่เขียนคำโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกของท่านนั้นมันจะบรรเจิดเลิศเลอจริงๆนะครับก็ขอให้ผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอารมณ์ความรู้สึกของท่านแล้วงานต่างๆจะออกมาดีมีคุณภาพและที่สำคัญก็คือแปลกใหม่ไม่ซ้ำแบบใครในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ The Moon นั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับการปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนนั่นเองนะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวไม่ค่อยดีน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับอัมพฤกษ์อัมพาตคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิตนะครับก็คือเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกคือมดลูกไม่แข็งแรงท้องยากแท้งง่ายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นั้นยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นตัวท่านเองเป็นสายมูขนาดแท้นะครับมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของภูตผีดวงวิญญาณเชื่อในสิ่งลี้ลับทั้งหลายพวกนี้นะครับหรือบางทีบางท่านนั้นอาจจะชอบติดตามเรื่องต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับเช่นไปฟังใน YouTube หรือว่าไปดูใน YouTube นะครับว่ามีการไปสำรวจบ้านร้างมีการไปสำรวจโรงพยาบาลร้างมีการไปสำรวจป่าช้าเก่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับตัวท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบในแนวนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ The Moon นั้นนะครับผมถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนข้างกายเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนรักมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างบ่อยหน่อยนะครับผมในช่วงนี้ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ห้าไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่ใบนี้หมายถึงความขัดแย้งในหน่วยงานของท่านในแผนกของท่านมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายต่างคนต่างคิดต่างทำในลักษณะแบบนี้การทำงานไม่เป็นเอกภาพหรือว่าการทำงานในลักษณะของการทำงานแบบปิดทองหลังพระโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่เห็นผลงานของท่านก็มีสูงนะครับถ้าว่าเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ผู้ที่เกิดราศีกันย์บางทีบางท่านนั้นควรที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างควรที่จะเอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับมันจะทำให้การงานของท่านนั้นสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนั่นเองและตัวท่านเองมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่จะเข้าข้างท่านผู้ใหญ่จะสนับสนุนส่งเสริมตัวท่านนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับ คราวนี้ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับผมนี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาแต่ว่าเป็นคนที่พูดแบบซอฟต์ๆนะครับไม่ใช่หมายความว่าใช้อารมณ์นะฮะไพ่ใบนี้ก็เลยจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นคนที่มีความเชื่อถือในคำพูดคำจาของท่านนะครับผมเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ไม่เสแสร้งแกล้งพูดในลักษณะแบบนี้รู้จักพูดมีเหตุมีผลนะครับตัวท่านเองนั้นก็เลยได้รับความไว้วางใจคนที่รู้จักนะครับเพื่อนพ้องเวลาที่เขามีปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมานี่นะครับเขามักจะมาปรึกษาท่านมาไลน์มาถามท่านโทรมาคุยกับท่านนะครับถึงปัญหาชีวิตปัญหาเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งปัญหาเกี่ยวกับการงานตัวท่านเองนั้นจะกลายเป็นที่ปรึกษาจำเป็นขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาที่ตัวท่านเองนั้นมีปัญหาขึ้นมาในจิตในใจก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครนะครับผมมักจะเก็บเอาไว้ในใจในความรู้สึกของตัวเองตลอดไปและตลอดกาลนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ไพ่ Queen of Cup ก็ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของปักแรกของเดือนมกราคมนั้นส่วนมากก็จะอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับไม่ได้ไปไหนบางทีบางท่านนี่นะครับทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านถือโอกาสในช่วงวันหยุดยาวหลายๆวันนี่นะครับผมปัดกวาดเช็ดถูบ้านจัดแต่งบ้านใหม่ในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะทำอาหารทานกันเองนะครับผมในบ้านหรือว่ามีการเลี้ยงฉลองในหมู่เครือญาติต่างๆตัวท่านเองนั้นก็จะทำหน้าที่การเป็นแม่บ้านพ่อบ้านได้ดีมากๆนั่นเองนะครับหรือบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้ใช้บ้านเป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศนะครับเพราะว่าการทำงานในปัจจุบันนี้นะครับบางทีอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปทำงานที่ออฟฟิศก็ได้อยู่ที่บ้านทำงานผ่านโลกโซเชียลผ่านสื่อออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้ได้สะดวกสบายนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราจะไปที่ดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปักแรกเดือนมกราคมแล้วก็ปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราไปที่ไพ่ห้าเหรียญกันก่อนกันแล้วกันนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า ไพ่ห้าเหรียญนี่นะครับผมถ้าเป็นดวงการเงินของท่านในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานั้นต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีกันต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนู่นเลยนะครับตั้งแต่ค่าใช้จ่ายก่อนจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับไปเยี่ยมญาติไปท่องเที่ยวอะไรในลักษณะแบบนี้คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการตรวจเช็ครถก่อนที่จะออกเดินทางบางทีบางท่านนี่นะครับผมมีการเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางเพราะว่าต้องเดินทางไกลก็ล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเมื่อเดินทางไปต่างจังหวัดจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่ากินค่าอยู่ต่างๆหรือแม้กระทั่งการกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนี่นะครับผมก็จะมีการเลี้ยงฉลองนะฮะมีการสังสรรค์ในหมู่เครือญาติต่างๆก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ห้าเหรียญจะเป็นในลักษณะแบบนี้หรือบางทีนะครับผมไพ่ห้าเหรียญนี้ยังอาจจะหมายถึงว่า ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่ในบ้านมันเสียต้องเอาไปซ่อมบางทีเอาไปซ่อมมันไม่คุ้มนะฮะก็เลยจะต้องซื้อใหม่อย่างนี้เป็นต้นก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเยอะกว่าปกติด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ แต่ผู้ที่เกิดราศีกันอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับการค้าการขายธุรกิจการงานของท่านหรือแม้กระทั่งบางท่านนั้นอาจจะได้รับโบนงโบนัสในเดือนแรกของปีในลักษณะแบบนี้ก็ได้มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับการค้าการขายของท่านในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนไปกินไปใช้กันค่อนข้างเยอะการค้าการขายของท่านจะทำเงินให้กับตัวท่านเองนั้นเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับบางทีบางท่านนั้นจะมีลูกฟลุกนั่นเองนะฮะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับยังอาจจะรวมไปถึงโชคที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงของผู้ที่เกิดราศีกันด้วยนะครับเช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีโชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับบางทีโชคของท่านที่จะได้นั้นอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเทพเทวดาหรือว่าอาจจะได้มาจากสิ่งลี้ลับดวงวิญญาณอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเจ้าที่เจ้าทางให้โชคกับท่านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับจึงอาจจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นมีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ในหลากหลายแสนหรือว่าหลักล้านหรือว่าหลายล้านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่เจ็ดเหรียญนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่เจ็ดเหรียญก็บ่งบอกว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันพอผ่านพ้นในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวท่านเองนั้นจะเริ่มมีฐานะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะสบายมากขึ้นและตัวท่านเองนั้นจะเอาเงินส่วนนี้แหละไปลงทุนนะครับทำธุรกิจทำมาค้าขายถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าดวงวาสนาของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าของตัวเองได้นั่นเองนะครับตัวท่านนั้นสามารถที่จะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆมาประกอบในธุรกิจการงานของท่านด้วยนะครับเพราะว่าโลกยุคนี้อะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับสรุปแล้วดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงแรกนั้นจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับผมมีสิ่งต้องจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะและหลังจากนั้นการเงินของท่านจะมีโชคมีลาภมีลูกฟลุกมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาดวงของผู้ที่เกิดราศีกันบางท่านที่มีบุญวาสนามากๆเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะกลายเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมแล้วก็ปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มีไพ่ใบนี้ครับผมไพ่ The Hermit แล้วก็มีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชสองใบเนี่ยก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์บางท่านที่เป็นโสดนะครับอาจจะต้องโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งในช่วงของต้นปีนี้อาจจะยังไม่มีคนรักหรือว่าคนที่ถูกสเปคท่านเข้ามานั่นเองนะครับผม ส่วนไพ่ Judgment นี่นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่ใบสรุปถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักบางทีมันเป็นความรักแบบกระทันหันนั่นเองนะครับคือบางทีคบกันไม่นานนะฮะสามเดือนหกเดือนตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ในลักษณะแบบนี้หรือบางทีบางท่านนี่นะครับมีคู่มีแฟนคบกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับพอเรียนจบก็คบกันมาโดยตลอดนะฮะเป็นเวลาผ่านไปห้าปีเจ็ดปีพอจะแต่งงานกลับเลิกกันไปนะครับและหลังจากนั้นตัวท่านเองนั้นก็จะเจอคนรักคนใหม่ซึ่งคุยกันไม่นานเลยนะครับสามเดือนหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีตัดสินใจแต่งงานเลยในลักษณะแบบนี้ทั้งๆที่คนแรกนี่คบกันมานานแต่ว่าไม่ได้แต่งแต่ว่าความรักของท่านนั้นมักจะเป็นความรักแบบกระทันหันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในลักษณะแบบนี้แทบตั้งตัวไม่ติดนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าดาบนั่นเองนะฮะลืมพูดถึงไปเลยนะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่หกด้วยนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมไม่สบายขึ้นมาเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับหรือว่าบางทีอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของท่านมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันถึงขนาดที่ว่าอาจจะต้องมีการสูญเสียญาติพี่น้องไปนั่นเองนะครับดวงความรักของท่านก็ไม่ค่อยดีมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันได้นะครับสำหรับคู่รักของผู้ที่เกิดราศีกันที่มีปัญหาระหองระแหงกันมาได้สักระยะหนึ่งนั่นเองนะครับดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชแล้วก็มีไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีไพ่สองใบนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคอยปกปักรักษานั่นเองนะครับด้วยพลานุภาพของไพ่ทั้งสองใบนี้นะครับจะไปกดทับพลังอำนาจของไพ่เก้าดาบให้แสดงฤทธิ์แสดงผลได้น้อยลงนั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นไม่ได้มีเคราะห์ใหญ่นะฮะยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของแต่ละท่านเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมนี่นะครับแม้จะมีเคราะห์แต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับผม เรื่องร้ายๆอาจจะเบาบางจางลงได้นะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ